นย์สตทขึ้นมาซึ่งเป็นครั้งแรกที่ท่านผู้ว่าแต่งตั้งศูนย์นี้ขึ้นมานะครับก็คือศูนย์ปฏิบัติการติดตามการต่อต้านการทุจริตใช่ไหมครับศูนย์นี้เนี่ยนะฮะปัจจุบันนี้ได้ให้
จัดเลยครับ
ราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตเนี่ยออกไปแล้ว29รายนะครับ12รายเนี่ยเป็นเกี่ยวข้องทุจริตโดยตรงนะครับอย่างที่เห็นในข้างล่างและอีก17รายเนี่ยเป็นผิดวินัยร้ายแรงอื่นๆ
การที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็น สิ่งที่เตือนเลยว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ก็ได้ย้ำอย่างวันนี้ประชุมผอ.เขตทั้ง50เขตผอ.สำนักทั้งหมดก็ได้เน้นย้ำเลยว่าเรื่องความโปร่งใสเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะแล้วเราก็จะไม่อดทนต่อการทุจริตทั้งสิ้นก็ให้ทุกคนยืนยันถ้ามีใครถูกบังคับถูก มีใครมาแอบอ้างต่างให้แจ้งผมได้โดยตรงเลย นะ มี เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงให้ฟินเล่าไอ้กระบวนการในการดำเนินการอยู่นะครับ
ครับก็ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่ท่านผู้ว่ามาเนี่ยท่านผู้ว่าได้มีการแต่งตั้งศูนย์สตทขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับก็ตอนนี้ใช้ระยะเวลาไปเนี่ยยังไม่ถึง2ปีดีนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามีตัวเลขให้อัปเดตตอนท้ายนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเดี๋ยวผมพูดเกริ่นก่อนนะครับก่อนที่ท่านเต็มสิริจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่า หลังจากที่เราทราบเรื่องทุจริตเนี่ย ต้องย้ำครับว่าผู้ว่าแล้วก็ทีมข้าราชการของเราเนี่ยนะครับไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับ3ขั้นตอนถ้าสรุปสั้นๆง่ายๆหลังจากที่รับเรื่องมาแล้วคือหาข้อมูลเบื้องต้นเพื่อหาข้อพิรุธ2สืบสวนชี้ว่ามีมูลหรือไม่มีมูลแล้วก็3เข้าสู่กระบวนการสอบสวนต่อไปนะครับ ทั้งหมดเนี่ยในการทำงานต้องย้ำว่าเราต้องรอบคอบต้องรัดกุมเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เราต้องเก็บทุกรายละเอียดเพราะถ้าไม่ทำอย่างนั้นคนที่ทำผิดก็จะปล่อยแล้วก็ลอยนวลต่อไปได้เพราะฉะนั้นครั้งนี้สาเหตุที่ว่าทำไมเราจึงรอบคอบแล้วก็ต้องเก็บทุกรายละเอียดก็เพราะว่าประเด็นนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาอธิบายให้เห็นครับว่าเรายังคงติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็จะมีการประสานกับทุกฝ่ายนะครับซึ่งเดี๋ยวท่านเต็มสิริจะอธิบายเพิ่มเติมครับ
ขออนุญาตนำเรียนนะคะก็คือเรื่องนี้หลังจากที่ทางสตทเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยที่เราลงพื้นที่เนี่ยได้ใช้เวลา7 วันนะคะไม่ถึง7 วันดีด้วยในการที่เราจะไปลงพื้นที่แล้วเห็นข้อพิรุธบางอย่างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการดำเนินการทางวินัยซึ่งเหล่านี้เนี่ยกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและปกป้องเจ้าหน้าที่ไม่ให้เพลี่ยงพล้ำถ้าหากไม่ดำเนินการตามขั้นตอนให้รัดกุมแล้วเนี่ยอาจจะมีผลร้ายกลับมาก็คือว่าสิ่งที่ทำไปอาจจะสูญเปล่าถ้าเขาฟ้องเรียก ขอให้ยกเลิกคำสั่งเพราะว่าไม่เป็นคำสั่งที่ดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนที่ถูกต้องตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองแล้วก็พรบของศาลปกครองนะคะอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่พอเข้าสู่กระบวนการดำเนินการทางวินัยเนี่ยทุกอย่างจะต้องดำเนินการตามกรอบระยะเวลาและขั้นตอนที่ได้กำหนดไว้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีกฎกกว่าด้วยการดำเนินการทางวินัยฉบับล่าสุดเนี่ยคือปี 2565 นะคะหลังจากที่ท่านผู้ว่าได้เข้ามาดำรงตำแหน่งก็มีการปรับเปลี่ยนคือกฎกกของเราเนี่ยไม่ต่ำกว่ามาตรฐานสากลที่กพใช้หรือคอื่นๆใช้แต่อาจจะเรียกได้ว่าของเราเนี่ยทันสมัย ขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งคือเรามีการกรอบระยะเวลาทุกขั้นตอนนะคะ อย่างเช่นการสืบมูลชี้มูลเนี่ยเราก็กำหนดไว้ 45 วันตามกฎหมายแต่เรื่องนี้ท่านผู้ว่าราชการเนี่ยท่านได้ตั้งกรรมการสืบแล้วกำหนดระยะเวลาเพียง 30 วันนะคะ ระยะเวลา 30 วันนับจากประธานรับทราบคำสั่งเนี่ยจะสิ้นสุด 30 วันวันที่ 19 นะคะตามคำสั่งนี้และ ดำเนินกระบวนการเราต้องให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจงแสดงหลักฐานซึ่งตรงนี้ต้องเปิดโอกาสให้เขาเต็มที่ระยะเวลาจึงต้องเป็นไปตามกระบวนการนะคะอันนี้เป็นกระบวนการที่กฎหมายรองรับและก็ให้สิทธิ์ทางผู้ถูกร้องเนี่ยได้ปกป้องตัวเองดังนั้นตรงนี้เนี่ยจึงต้องมีระยะเวลาตามกฎหมายนิดนึงอะค่ะก็จะไป สิ้นสุดเมื่อสอบสวนเสร็จก็จะสรุปรายงานท่านผู้ว่าซึ่งเป็นผู้สั่งแต่งตั้งเนี่ยขึ้นมาและท่านก็จะมีกรอบระยะเวลาที่จะต้องพิจารณาให้เสร็จและหลังจากนั้นก็คือเข้าสู่กระบวนการพิจารณาโทษค่ะก็จะจบตรงพิจารณาโทษค่ะ
ครับผมเสริมนิดหนึ่งนะครับถ้าดูจากสไลด์ไปที่หน้าแรกนะครับเพื่อให้พี่ๆได้เข้าใจครับหน้าแรกนี้จะเป็นขั้นตอนที่เราพยายามสรุปมาให้ง่ายเข้าใจง่ายที่สุดนะครับว่าหลังจากรับเรื่องร้องเรียนแล้วสปทกทมรับเรื่องไปตรวจสอบต่อขั้นตอนต่อจากนั้นผู้ว่าและท่านปลัดเองได้มีการสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนแล้วก็วิ่งไปถึงข้อที่4ซึ่งนี่คือข้อที่อยู่ในขั้นตอนปัจจุบันอยู่ครับคือการสอบสวนทางวินัยก่อนที่จะไปขั้นตอนที่5นะครับไปหน้าถัดไปเนี่ยส่วนตรงนี้นะครับก็คือท่านเต็มสิริเมื่อสักครู่พยายามจะอธิบายว่าหลังจากที่เราทราบนะครับเมื่อวันที่4มิถุนายน ที่พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนทราบก็คือหลังจากที่มีการผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับ2วันหลังจากนั้นวันที่6ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็ได้มีการสั่งให้ชะลอการรับมอบทันทีท่านปลัดก็มีคำสั่งทันทีนะครับหลังจากนั้นในเรื่องของการย้ายความรับผิดชอบในการดูแลเพื่อให้การสืบสวนเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าทั้งวันที่7วันที่11รวมไปถึงว่าวันที่17และ20เนี่ยเป็นวันที่ท่านผู้ว่าได้แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมานะครับแล้วก็วันที่20ท่านประธานคณะกรรมการรับทราบซึ่งนั่นคือมีผลทางกฎ ทางกฎหมายนะครับทางกฎหมายทางวินัยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคำสั่งของท่านผู้ว่าคือทุกๆ7วันให้นำมารายงานและครบ30วันเนี่ยจะต้องมีผลมาให้ท่านผู้ว่าได้รับทราบนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถขยายตรงส่วนนี้ได้แต่ท่านผู้ว่ายืนยันว่าเอาจริงต่อที่สำคัญก็คือว่าศูนย์สตทมีความสำคัญอย่างไรนะครับถ้าไปดูหน้าสุดท้ายเนี่ย หลังจากที่เรามีศูนย์สตทขึ้นมาซึ่งเป็นครั้งแรกที่ท่านผู้ว่าแต่งตั้งศูนย์นี้ขึ้นมานะครับก็คือศูนย์ปฏิบัติการติดตามการต่อต้านการทุจริตใช่ไหมครับศูนย์นี้เนี่ยนะฮะปัจจุบันนี้ได้ให้ ราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตเนี่ยออกไปแล้ว29รายนะครับ12รายเนี่ยเป็นเกี่ยวข้องทุจริตโดยตรงนะครับอย่างที่เห็นในข้างล่างและอีก17รายเนี่ยเป็นผิดวินัยร้ายแรงอื่นๆอันนี้เป็นการตอกย้ำครับว่าเรื่องทุจริตเราต้องทำอย่างรอบคอบครับและเมื่อเราทำรอบคอบเราเอาจริงเอาจังแล้ว มันก็นำมาสู่ของการที่เราสามารถจับคนผิดได้จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นทางที่ขออนุญาตเสริมจากท่านเต็มสิริเพิ่มเติมครับ
แล้วนี้กรรมการที่สอบสวนก็ได้มีการส่งรายงานความคืบหน้า7วันมาให้แล้วนะก็มีรายละเอียดว่าทำอะไรบ้างไปสอบราคาอะไรบ้างแต่ผมว่ามันก็เป็นข้อมูลทางเชิงลับอยู่ซึ่งเราคงยังไม่ได้เปิดเผยเพราะว่ามันจะเป็นมีผลต่อเรื่องกระบวนการสอบสวนต่างๆแต่เขาก็ทำงานเต็มที่ฮะเราเองก็ได้เชิญคณะกรรมการมาบอกให้ทำงานให้เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจใคร เพราะว่าอันนี้มันคือสำคัญเป็นตัวที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนกลับคืนมาก็อย่างที่แต่อย่างที่เดียวคือมันต้องทำตามกรอบกฎให้ละเอียดรอบคอบมันคง เราผมว่าเชื่อทุกคนอยากทำให้มันเร็วอ่ะแต่สุดท้ายแล้วมันต้องรอบคอบเพื่อให้ผลที่ได้มันสามารถนำไปใช้ต่อได้อย่างรอบคอบและไม่มีผลเสีย ย้อนกลับมานะครับก็ขอให้ รอถึงครบ30วันนะครับแล้วเดี๋ยวคงมีรายละเอียดเพิ่มแต่ผมเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็น สิ่งที่เตือนเลยว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ก็ได้ย้ำอย่างวันนี้ประชุมผอ.เขตทั้ง50เขตผอ.สำนักทั้งหมดก็ได้เน้นย้ำเลยว่าเรื่องความโปร่งใสเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะแล้วเราก็จะไม่อดทนต่อการทุจริตทั้งสิ้นก็ให้ทุกคนยืนยันถ้ามีใครถูกบังคับถูก มีใครมาแอบอ้างต่างให้แจ้งผมได้โดยตรงเลยนะไม่ต้องคำว่าเกรงใจไม่ต้องมีนะคือต้องทำตามระเบียบแล้วก็ไม่อย่าให้ใครมาบังคับหรือว่ามาข่มขู่อะไรทั้งสิ้นเพราะว่านโยบายเราไม่มีอย่างนั้นครับ
ก็พาดหัววันนี้ก็กทมเอาจริงนะครับไม่อดทนต่อเรื่องทุจริต ก็ผ่านไปไม่เกิน 2 ปีก็นะ
แล้วแต่ ครับโอเคนะก็เป็นเรื่องที่อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องที่ ถ้าเราไม่พูดเรื่องนี้ เมืองหรือประเทศชาติก็ไม่มีทางจะก้าวหน้าต่อไปได้ฮะเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเอาจริงเอาจังโอเคอ่ะต่อเรื่อง มีคำถามไหม รายละเอียดคงยังพูดมากไม่ได้นะว่าเขาไปสืบตรงไหนราคาไปยังไงอ่ะแต่ผมเชื่อว่าในภาพเมืองคนก็คงเห็นแหละว่าราคามันสูงกว่าราคาท้องตลาดครับ รายละเอียดมันคงมีหลายรูปแบบเพราะว่าเราไม่รู้สเปคไงคือบางทีเราไปดูท้องตลาดมันก็เป็นรูปแบบนึงแต่ว่าสเปคที่เขาสั่งอีกแบบนึงมันอาจจะรวมเรื่องการเป็นนั้นแล้วมันไอตัวความแตกต่างของให้กรรมการเป็นผู้สรุปอีกทีหนึ่ง